หัวใจเต้นตึงตึงตึงแบบมันจะออกมานั่นแหละโอ้ยปวดหัวมาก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 ที่สุด นอนก็แบบ
ใหญ่โตมโหระทึก บรรยากาศหน้าโรงแรมนะครับ ว้าวเย็น ยามเช้าของวันที่ 23 ครับ สวัสดีครับท่านหัวหน้าครับวันนี้วันที่ 23 ตุลาแล้ว
โอ้ใกล้กลับบ้านเหรอ
ได้ข่าวว่าพี่จะไปเลี้ยงต้อย หมีแพนด้าเหรอครับวันนี้
ใช่ครับวันนี้จะไปเลี้ยงหมีแพนด้า
ครับ
ส่วนหนึ่งนะคะที่อาศัยอยู่ตรงนี้ก็คือชาว มุสลิม นะคะที่เรา
ว่าวิศวกรนี่อยู่รอดเนาะ
ระหว่างรอตรวจพาสปอร์ต <laughs> แล้วในที่สุดพวกเราก็รอดชีวิตจากราชวงศ์ชิงมานะครับ
เชือกนี่มันเอาออกเลยนะ
เออมันเอาออกเลยอ่ะ
เรารอดชีวิตจากราชวงศ์ชิงอีกแล้ว หมายเลข 11 นะครับที่นั่ง อาจารย์จิ๊บเบอร์ 1ครับผม
ครับผม มาครับ
มาครับ วันชิตมาครับ ทีมงาน
มาค่ะ
มีที่เปลี่ยนอารมณ์เลยเนี่ย โง่กระชากสวัสดีครับพี่แง่ครับ เป็นพระเอกแล้วนะครับรอดมาได้ยังไงครับเคล็ดลับ
ได้กลับเฉิงตูแล้วครับ
โอ้ อ่ะกิติชัย เอ๊ะสาวทิเบตนี่โบกมือตลอดเลยเนาะมันยอมพูดอย่างเลยเนาะ
了解更多铁路出行资讯，请关注成都铁路12306官方。
For your safety, please do not touch the red emergency buttons. In order to maintain a comfortable traveling environment, please speak in low voice when using mobile phone. This is a small
มันมีสายเดียวสองสายไม่ได้ไง มองแล้วเราไป กิน รถตัดเนาะ
ไม่น่าแน่นอนเทศบาลแน่นอน
ช่วงนี้สูง
นะ สูงนะ วิธีการ
รถมันเร็วขึ้น
แต่ผู้ว่ามันก็ยังยาก เอาข้อมูลมา นี่ผมก็ ผมว่าแกไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย ตอนนั้นมัน
ถึงเฉิงตูแล้วครับ อุณหภูมิ21องศา เฉิงตูไง จริงเกาะ
กระเป๋า
เรียกว่าชุดยาคูเมืองจีนนะเนี่ย
มันร้อนกันใหญ่เลย
ไปนอนตามบ้าน
แล้วลงเครื่องที่ไหน
ฮานอย แล้วไปฮานอย
อ๋อจำได้ละไปเวียดนาม
เราทานอาหารเที่ยงนะครับ
สอนมาผมอ่านทำหน้าหลายขวดแล้วผมทำการบ้านผมเยอะเลยแล้วอาจารย์มาสอนเนี่ยผมไม่อยากฟังว่าเบสิกมากเลยอาจารย์เสียบเผยคุยเสียงดัง
ตอนเช้า แล้วตอนเช้าก็ออกมา
เออ อ่า เออ ท่านเปาแพนด้า จุดนัดพบนะครับ
แบบสามมิติ
อ๋อ แต่ชอบสัตว์อ้วนๆ